ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่าผิวดีกับวิตามินซีเป็นของคู่กัน
ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะทา ถ้าอยากผิวดีต้องวิตามินซีค่ะ
และนี่คือ Chame ไวต้าพลัสซีเป็นวิตามินซีแบบผงในรูปแบบซอง สามารถฉีกซองแล้วก็กรอกเข้าปากได้เลย สามารถดูดซึมได้เลยทันที รสชาติเป็นรสส้ม เปรี้ยวหวานอร่อยมากๆเลยค่ะ
กินเข้าไปแล้วนอกจากจะหน้าใสยังสดชื่นสุดๆ
หนึ่งซองแบบนี้มีวิตามินซีเยอะมากๆ เยอะกว่ามะเขือเทศถึง 122 เท่าเลยค่ะ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันถึง 2 เท่า โดยสารสกัดจากต้นชิโครี เป็นวิตามินซีแบบสดใหม่ไม่ต้องชง ด้วยนวัตกรรม encapsulation ที่ช่วยนำส่งวิตามินซีเข้าสู่ร่างกายเราได้อย่าง effective 0%ไขมัน ไม่มีคอเลสเตอรอล และก็ไม่มีน้ำตาลด้วยค่ะ ในส่วนของราคาก็น่ารักมากๆ ราคาซองละ 39 บาท สามารถหาซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยค่ะ หรือใครที่กินแล้วถูกใจอยากได้แบบกล่องก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ EVEANDBOY บิวเทรียมวัตสันร้านเพียวร้านค้าชั้นนำทั่วไปหรือว่าตัวแทน Chame ทั่วประเทศเลยค่ะ 1 กล่องมี 10 ซองนะคะ ราคา 390 บาทค่ะ ทางเลือกใหม่สำหรับคนอยากหน้าใสและก็ชอบกินอะไรอร่อยๆค่ะพาดี้รายงาน